สวัสดีค่ะ สวัสดีลุงป้าน้าอาทุกท่านนะคะ วันนี้ปูก็มีโปรชุดเซตนะคะ เป็น อี พี ที่สองร้อยหกสิบหกนะคะ หรือสองหกหกเนาะ หนึ่งเซตจะมีห้ากระถางนะคะ ราคาสองร้อยบาทรวมส่งทั้งแบบโอนและปลายทางนะคะ เป็นโปรนะคะ ห้าแถมหนึ่งนะคะ ห้าแถมหนึ่งก็คือ ตัวแถมก็ยังเป็นเหมือนเดิมนะคะ นี่นะคะ เป็นลูกไม้เมล็ดนะคะ กระถางสองนิ้วบ้างสามนิ้วบ้างนะคะ ฟอร์มก็จะเป็นสองต้นบ้างสามต้นบ้างนะคะ แบบนี้เนาะ นี่นะคะ ห้าแถมหนึ่ง ห้าก็คือไม้กระถางสี่นิ้วทั้งหมดนะคะ ห้ากระถางเนาะ แล้วก็กระถางแถมก็จะเป็นตัวนี้นี่นะคะ ลูกไม้เมล็ดนะคะ ก็จะเลือกคละกันไปแบบนี้ สองต้นบ้าง สามต้นบ้างนะคะ ห้าแถมหนึ่งนะคะ ปูลงคลิปวันที่ ยี่สิบหก พฤษภานะคะ จะเป็นรอบจัดส่งวันพรุ่งนี้วันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤษภานะคะ เบอร์โทรของปูที่ขึ้นให้สามารถโทรหรือแอดไลน์มาสั่งซื้อได้เลยนะคะ หรือท่านไหนสะดวกสแกน คิว อาร์ Code ก็สามารถสแกนข้างล่างซ้ายมือเข้ามาสอบถามหรือสั่งซื้อกับปูได้เลยนะคะ ก่อนจะไปชมแต่ละเซตนะคะ ปูก็มีผลิตภัณฑ์ดูแลรักษาบอนสีนะคะ มาแนะนำเนาะ หนึ่งชุดจะมีสี่ตัวนะคะ จบครบในชุดเดียวเลยนะคะ ก็หน้าฝนแล้วเนาะ ก็สามารถช่วยได้เลยนะคะ ในสี่ตัวนี้นะคะ ถ้าซื้อพร้อมชุดเซตก็เจ็ดบวกเพิ่มไปอีกแค่เจ็ดสิบบาทนะคะ ถ้าซื้อแค่ผลิตภัณฑ์ชุดเดียวโอน เก้าสิบบาท ไปทางหนึ่งร้อยนะคะ สุดคุ้มเลย สามชุด สองร้อยบาทรวมส่งนะคะ เดี๋ยวเราไปดูแต่ละเซตเนาะ วันนี้แบบคุ้มๆจุกๆไปเลยนะคะ ห้าแถมหนึ่งเนาะ เซตที่หนึ่งนะคะ กระถางที่หนึ่งจะเป็นเพชรพญามังกรนะคะ นี่ ดูรูปต้นแม่ได้เลยนะคะ โตมาก็คือใบเขาจะโตกว่านี้ แล้วก็ลายมาเต็มทุกใบเนาะ นี่นะคะ เนี่ยใบใหม่ๆมาก็เริ่มกัดลายมาเลยเนาะ นี่นะคะ เพชรพญามังกรนะคะ กระถางที่หนึ่ง กระถางที่สองตัวนี้จะเป็นเอกวาดอร์นะคะ ไม้โทนม่วงนะคะ ออกม่วงๆแบบนี้ นี่นะคะ เอกวาดอร์ ดูหลอดใหม่ ก็ออกม่วงมาเลย กระถางที่สามจะเป็นพญามนเป็นฟอร์มสองต้นในกระถางนะคะ พระยามนนะคะ สองต้นในกระถาง กระถางที่สาม กระถางที่สี่หลวงปู่ทิมก็โอ้กระถางนี้สามต้นเลยนะคะ เป็นฟอร์มกอไปได้เลย นี่นะคะ สามต้นเลยนะคะ กระถางที่สี่พญาสุรเสน โอ้ อันนี้ก็สามต้นเหมือนกัน ใครไวใครได้นะคะ ตอน ตอนไปเลือกไม้มาไม่ได้ดูเลยนะคะเนี่ย นี่นะคะ พญาสุรเสนเป็นไม้เก่า ความสวยกัดหน้าเขาก็จะมาตอนโตเต็มที่นะคะ เนี่ยเริ่มแล้วนะคะ เซตที่หนึ่งนะคะ เซตที่หนึ่ง ส่วนต้นแถมปูไม่ได้โชว์ให้ในเซตนะคะ ก็จะเลือกหยิบให้นะคะ สำหรับท่านไหนที่โทรมาสั่งซื้อเนาะ ดูเซตเผื่อกันไว้ให้ปูสักเซตสองเซตนะคะเผื่อโทรมาแล้ว ดูเซตเดียวเงี้ยไม่ได้ก็คือเดี๋ยวกลับไปย้อนใหม่เนาะจะได้ไม่ต้องเสียเวลานะคะเซตต่อไปเซตที่สองกระถางที่หนึ่งตัวนี้จะเป็นมณีมรกตนะคะมณีมรกตนี่ด่างสวยๆเลย นี่นะคะไซส์ก็ประมาณนี้มณีมรกตนะคะเป็นไม้ด่างนะคะนี่ กระถางที่หนึ่ง กระถางที่สองเป็นเอกวาดอร์คู่กับพระโมคคัลลานะนะคะพระโมกตัวเต็มที่ก็สวยมากเหมือนกันนะคะเป็นไม้เก่าเหมือนกันเนาะนี่นะคะสองต้นสองชื่อในหนึ่งกระถางกระถางที่สามจะเป็น ทศกัณฐ์นะคะไม้สวยในตำนานนะคะเนี่ย ตอนเป็นลูกมันยังมองไม่เห็นความสวยนะคะเนี่ย โตมาเต็มที่คือสวยมากจริงท่านไหนชอบตัวนี้เลี้ยงแล้วอยากเลี้ยงอีกก็จะรู้นะคะว่าความสวยเขาสวยขนาดไหนเนาะกระถางที่สามกระถางที่สี่จะเป็นสุดปรารถนาคู่กับลืมชื่อเนาะลืมชื่อของที่สวนคือมันมีชื่อแต่ปูลืมนะคะตอนตอนไปซื้อมาน่ะป้ายมันหายนะคะนี่แต่โตมาสวยนะคะตอนนี้ก็ยังไม่เห็นเหมือนกันความสวยนี่นะคะลืมชื่อนะคะ กับสุดปรารถนาเนาะกระถางที่สี่ กระถางที่ห้าจะเป็นจังหวัดบึงกาฬนะคะจังหวัดบึงกาฬนี่นะคะ เซตที่สองนะคะเซตที่สอง เซตต่อไปเซตที่สามนะคะกระถางที่หนึ่งจะเป็นพระโมคคัลลานะนะคะเนี่ยตัวเต็มที่มาก็จะกัดสีมาสวยมากนะคะเป็นบอนกาบเนาะ นี่นะคะพระโมคคัลลานะกระถางที่หนึ่ง กระถางที่สองกระบี่นายร้อยนะคะนี่กระบี่นายร้อยกระถางที่สอง กระถางที่สามองคุลิมานเป็นฟอร์มสองต้นในกระถางนะคะไม้เก่าไม้ใบแข็งก้านแข็งนะคะองคุลิมาน กระถางที่สี่สาวนครชัยศรีนะคะเนี่ย บางใบด่างเยอะด่างน้อยนะคะสลับกันไปนะคะไม้ด่างเนาะนี่นะคะกระถางที่สี่ กระถางที่ห้าเทพหลงฤดูนะคะบอนกาบด่างนะคะโตมาสวยมากนะคะไม้ตัวนี้ นี่นะคะเซตที่สามนะคะเซตที่สาม เซตต่อไปเซตที่สี่นะคะ กระถางที่หนึ่งจะเป็นมงกุฎจักรพรรดินะคะไม้ด่างฟอร์มสองต้นในกระถางนะคะ ไม้ด่างนะคะสองต้นในกระถางกระถางที่สองทรัพย์เศรษฐีนะคะไม้เก่าอีกหนึ่งตัวนะคะโตเต็มที่สวยมากนะคะทรัพย์เศรษฐีมีติดบ้านไว้เป็นมงคลนะคะ กระถางที่สามเทพหลงฤดูนะคะบอนกาบด่างนี่ ใครยังไม่เคยเลี้ยงนะคะ ดูต้นแม่ที่ขึ้นให้ก็ได้นะคะเนี่ย เทพหลงฤดูกระถางที่สาม กระถางที่สี่แหลมทองบอนกาบเหมือนกันนะคะเป็นฟอร์มสองต้นในกระถางนะคะ นี่นะคะแหลมทองนะคะกระถางที่สี่ กระถางที่ห้าณเมืองจันทร์นะคะเป็นไม้กัดสีนะคะณเมืองจันทร์ กระถางที่ห้าเซตที่สี่นะคะเซตที่สี่ เซตต่อไปเซตที่ห้านะคะ กระถางที่หนึ่งจะเป็นสีพนมมาศไม้ด่างใบกลมนะคะ สีพนมมาศนะคะ ไซส์ก็ประมาณนี้นะคะ กระถางที่หนึ่ง กระถางที่สองทรัพย์เศรษฐีนะคะ ชื่อเป็นมงคลนะคะ ชื่อไพเราะนะคะ ทรัพย์เศรษฐีกระถางที่สอง กระถางที่สามนะคะ จะเป็นศิลาหุ้มทองฟอร์มสองต้นในกระถางนะคะ ดูแรกๆมาเขาแผงด่างมาอย่างนี้เลยนะคะ ด่างออกเหลืองๆส้มๆเนาะ เอาไปลุ้นตอนโตอีกทีนึงนะคะ มันก็จะสลับกันมานะคะ ศิลาหุ้มทองนะคะสองต้นในกระถาง กระถางที่สี่อสงไขยคู่กับสบายนางฟ้า โอ้ใครไวใครได้นะคะ เอาไปแยกปลูกได้เลยนะคะ กระถางที่ห้าทองประกายแสดฟอร์มสองต้นในกระถางนะคะ ทองประกายแสดหน้าเปรอะๆแบบนี้ เซตที่ห้านะคะ เซตที่ห้า เซตต่อไปเซตที่หกนะคะ ตัวนี้จะเป็นทวาทศมาศนะคะ ดูต้นแม่ได้เลยนะคะ นี่ทวาทศมาศยังไม่เห็นความสวยเดี๋ยวเขาก็จะเริ่มกัดมาเรื่อยๆเนาะเป็นไม้กัดสีนะคะสำหรับทวาทศมาศ ก็คือเพิ่งมีจำนวนเพิ่งโตนะคะ มาแบ่งปันเนาะก่อนหน้านี้ก็แบ่งปันไปแต่มันหมดเนาะ นี่นะคะทวาทศมาศกระถางที่สองตัวนี้ปูจะเขียนป้ายให้ว่าบอนเก่านะคะเขาเป็นบอนเก่าจริงๆตัวนี้สวยนะคะ พอได้มาก็ได้มาในนามบอนเก่าเลยเหมือนกันนี่นะคะ สีเข้มๆแบบนี้เลย กระถางที่สามตกโตนะคะตกโตลายเนาะมีสองต้นในกระถางนะคะ มีสองต้นในกระถางเนาะ ตกโตนะคะ กระถางที่สามตกโตก็คือตุ๊กแกนะคะตกโตเป็นภาษาเหนือเนาะ กระถางที่สี่จะเป็นราศีพฤษภนะคะ เป็นบอนกาบเนาะสองใบใหม่นี่คือกาบหลุดนะคะ แรกๆยังมีอยู่กาบ ราศีพฤษภนะคะ กระถางที่สี่กระถางที่ห้าจะเป็นประชาประชาไม้เก่านะคะ โตเต็มที่เนี่ยสีเข้มๆนะคะ พื้นชมพูกระดูกขาวเนาะ นี่นะคะ ประชาหลอดใหม่มาแล้ว เนี่ยถ้าส่งอันนี้มันเฉานะปูคิดว่าถ้าส่งแล้วไปถึงลูกค้าอาจจะเหลืองเนาะ เดี๋ยวยังไงปูเอาออกให้ก็ได้นะคะ ก็จะเป็นสามใบหนึ่งหลอดเนี่ย ประชาเซตที่หกนะคะ เซตที่หก เซตต่อไปเซตที่เจ็ดนะคะ กระถางที่หนึ่งจะเป็นริมขอบฟ้านะคะ ก็จะด่างมาแบบนี้นี่อันนี้ อันนี้ดีหลอดใหม่นี่ด่าง เป็นฟอร์มสองใบนะคะ อีกอันนี้กำลังตั้งท้องเนี่ยนี่นะคะ สบายเออไม่ใช่ <laughs> ริมขอบฟ้านะคะ กระถางที่หนึ่ง กระถางที่สองราศีพฤษภนะคะนี่ก็เป็นกาบอย่างนี้ ตัวตะกี้กาบหลุดเนาะนี่นะคะ กระถางที่สอง กระถางที่สามจะเป็น เทพหลงฤดูคู่กับสีบุรีรัมย์นะคะ เทพหลงฤดูก็เหมือนจะกาบหลุดนี่นะคะ สองต้นสองชื่อในหนึ่งกระถาง กระถางที่สามจันทโครบนะคะ เป็นไม้กัดสีเหมือนกันชอบแดดนะคะโตมาก็จะเริ่มกัดเป็นชมพูนะคะ จันทโครบ กระถางที่ห้าจะเป็นเดือนมกราคมนะคะเดือนมกราคมกระถางที่ห้าเซตที่เจ็ดนะคะเซตที่เจ็ดเซตต่อไปเซตที่แปดนะคะกระถางที่หนึ่งจะเป็นพรเจ้าสัวนะคะด่างสวยๆแบบนี้เลย พรเจ้าสัวนะคะกระถางที่หนึ่ง กระถางที่สองจะเป็นขุมทองนะคะขุมเงินขุมทองนะคะจะเริ่มกัดพื้นมาเรื่อยๆนะคะ มีติดบ้านไว้เนาะ กระถางที่สามวันเสาร์นะคะฟอร์มสองต้นในกระถางนะคะก็จะเริ่มหน้าเข้มๆนะคะ วันเสาร์สองต้นในกระถาง กระถางที่สี่ดวงใจทศกัณฐ์นะคะไม้ด่างใบกลม ดวงใจทศกัณฐ์นะคะกระถางที่สี่ กระถางที่ห้า รัศมีเงินคู่กับสีกาญจนาภิเษกนะคะสีกาญจะเป็นตัวเจนหนึ่งนะคะ นี่นะคะรัศมีเงินก็ป้ายทุกใบเนาะสองต้นสองชื่อในหนึ่งกระถางนะคะเซตที่แปดนะคะเซตที่แปด เซตต่อไปนะคะเซตที่เก้านะคะ กระถางที่หนึ่งจะเป็นหนุมานเผาลงกานะคะเป็นต้นของอาจารย์เสริมนะคะ มีที่สวนมีก็มีตัว original กับตัวนี้นะคะมีสองตัวเนาะ สีเขาคล้ายกันแต่ทรงใบคือแตกต่างกันมากนะคะแต่ โดยส่วนตัวคือปูว่าตัวนี้สวยนะคะหนุมานเผาลงกานะคะไซส์ก็ประมาณนี้ กระถางที่สองยักษ์นินละเอกนะคะตัวนี้ก็โตมาก็กัดหน้ากัดสีสวยนะคะดูต้นแม่ได้เลย พอดูตอนนี้มันยังไม่มีลวดลายให้เห็นนะคะนี่ เป็นไม้เก่าเนาะกระถางที่สอง กระถางที่สามตัวนี้จะเป็นง้าวกวนอูคู่กับสบายนางฟ้านะคะสองต้นสองชื่อในหนึ่งกระถางนะคะ กระถางที่สาม กระถางที่สี่นายมั่นปืนยาวนะคะเนี่ยนี่ยังกัดไม่สุดนะคะตัวเต็มที่ก็จะกัดเป็นสีแดง เต็มใบนะคะไม้เก่าเนาะกระถางที่สี่ กระถางที่ห้าเป็นตับเดือนโผล่มาหนึ่งกระถางเนาะเป็นสามต้นในกระถางนะคะเดือนกุมภาพันธ์นะคะ กุมภาพันธ์นะคะเซตที่ เก้านะคะเซตที่เก้า เซตต่อไปเซตที่สิบนะคะ กระถางที่หนึ่งจะเป็นวันเสาร์ นี่นะคะวันเสาร์ กระถางที่หนึ่ง กระถางที่สองเดือนมกราคมนะคะมกราคมนะคะ กระถางที่สามเป็นกันยายนคู่กับพฤษภาคมนะคะสามต้น สองชื่อในหนึ่งกระถางนะคะกระถางที่สาม กระถางที่สี่จะเป็นชินบัญชรนะคะไม้เก่าความสวยมาโตเต็มที่นะคะใครเคยเลี้ยงก็จะรู้นะคะไม้ตัวนี้เนาะ นี่นะคะชินบัญชร กระถางที่ห้าจะเป็นโฉมปราณนะคะโฉมปราณ ทรงใบก็คือลายเขาสีเขาจะคล้ายกับสีปาดนะคะ แต่ทรงใบไม่ใช่นะคะ ไม่เหมือน เป็นโฉมปราณ เป็นฟอร์มสองต้นในกระถางนะคะ โฉมปราณ เซตที่สิบนะคะ เซตที่สิบ เซตต่อไป เซตที่สิบเอ็ดนะคะ กระถางที่หนึ่งจะเป็นต๊กโตนะคะ ต๊กโต มีหนึ่งต้นในกระถางนะคะ ต๊กโตนะคะ กระถางที่หนึ่ง กระถางที่สองชินนบัญชรนะคะ ไม้เก่า กระถางที่สาม ดวงใจทศกัณฐ์นะคะ ไม้ด่างใบกลม กระถางที่สี่ เทพนาคานะคะ บอนกาบหน้าเข้มๆแบบนี้เลย เทพนาคานะคะ กระถางที่ห้าพลักษ์นะคะ ลูกสองละเนี่ย แม่หนึ่งลูกสองนะคะเนี่ย พลักษ์โตเต็มที่ก็จะเริ่มกัดลายมานะคะ เซตที่สิบเอ็ดนะคะ เซตต่อไปเซตสุดท้ายของวันนี้เป็นเซตที่ สิบสองนะคะ เป็นไม้เก่าเนาะ กระถางที่หนึ่งจะเป็นพลักษ์ ฟอร์มสองต้นในกระถางนะคะ พลักษ์กระถางที่หนึ่ง กระถางที่สองหนุมานหางด่านก็สองต้นนะคะ เซตนี้ใครไวใครได้นะคะ กระถางที่สาม เชิญธง โอ้สามต้นเลยนะคะ สามต้นก็ไซส์ประมาณนี้นี่นะคะ กระถางที่สี่ สีปาดคู่กับนางรากสดนะคะนี่ นางรากอาจจะไม่ป้ายแต่สีปาดสวยมาก นี่นะคะสองต้นสองชื่อ กระถางที่ห้า สี่ต้นเลยด้วยซ้ำไก่ทองประเสริฐนะคะ เซตนี้สามารถปลูกเป็นฟอร์มกอได้สวยมากเลยนะคะ ใครโทรมาก่อนได้ก่อนนะคะ เซตที่สิบสองนะคะ สำหรับวันนี้ปูก็มีชุดเซตนะคะ มาแบ่งปันทั้งหมดเลยสิบสองเซตนะคะ ปูฝากลุงป้าน้าอากดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้เพจและช่อง YouTube ของพวกเราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ